สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งกันนะครับ ที่อาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้าง ตามข่าว หรืออาจจะเคยได้ยินคนพูดถึงกัน คือเรื่องแสตมป์เมา คือมองเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนกระดาษแผ่นเล็กๆนะครับลายสวยๆ ดูไม่น่ามีอะไร แต่ว่าเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันจากข้อมูลที่เรามีนะครับ ว่ามันคืออะไร ผลกระทบเป็นยังไง และก็มีความเสี่ยงอะไรบ้าง เอาละครับ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลย
ค่ะ ก็เรื่องนี้มันเกี่ยวกับสารสังเคราะห์ตัวหนึ่งนะคะ ที่มีฤทธิ์หลอนประสาทค่อนข้างแรงเลยก็คือ LSD การทำความเข้าใจตัวสาร LSD เนี่ยค่ะ เป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้เราเข้าใจว่าแสตมป์เมาที่เรียกเรียกกันเนี้ยมันมีความเสี่ยงยังไงบ้าง
งั้นเราเริ่มจากตัวแสตมป์เมาก่อนเลยครับ ที่เห็นเห็นกันเนี่ยมันคืออะไรครับ หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ จากข้อมูลนะคะแสตมป์เมาหรือบางทีก็เรียกว่า LSD Blotter เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือกระดาษซับค่ะ เป็นกระดาษแผ่นเล็ก ๆ ที่เขาเอาไปชุบหรือหยดสาร LSD ลงไป คือตัวกระดาษเองเนี่ยมันไม่ได้มีฤทธิ์อะไรเลยนะคะ มันเป็นแค่แบบว่าพาหะเป็นตัวกลางเฉยๆค่ะ
อ๋อ ครับครับ แสดงว่ากระดาษเป็นแค่ตัวนำพาสาร
ใช่ค่ะ
แล้วลักษณะมันเป็นไงครับ เล็กมากไหมหรือว่า
เล็กมากค่ะ โดยทั่วไปนะคะจะเป็นกระดาษแผ่นบางๆขนาดประมาณครึ่งนิ้วถึง 1 นิ้วเองค่ะ เล็กนิดเดียว แล้วก็มักจะถูกปรุเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ คล้ายๆสแตมป์จริงๆนะคะ หรือบางทีก็อาจจะมีรูปแบบอื่นบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเล็กมากๆเลยค่ะ
ที่มันเล็กขนาดนี้เพราะว่าตัวสารมันแรงมาก ใช้นิดเดียวก็เห็นผลแล้วงี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะ LSD นี่ใช้ปริมาณน้อยมากๆ ก็ออกฤทธิ์ได้แล้วค่ะ
แล้วเรื่องลวดลายล่ะครับ ที่บอกว่ามักจะมีสีสัน ลายการ์ตูนอะไรแบบนี้ มันมีความสำคัญยังไงครับ
ก็ได้ค่ะ คือลายพวกนี้เนี่ย นอกจากจะทำให้มันดูน่าสนใจหรือพลางตาให้ไม่เหมือนยาเสพติดแล้วนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของแหล่งผลิตหรือว่ากลุ่มคนที่ขายด้วยค่ะ เหมือนเป็นแบรนด์ของเขาในตลาดมืดไปเลย
โอ้โห ฟังดูเหมือนของสะสมเลยนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าข้างในมันมีสารอันตรายอยู่
ค่ะ แล้ววิธีใช้ล่ะครับ เขาใช้กันยังไง
วิธีที่เจอบ่อยสุดนะครับ คือการเอาแผ่นกระดาษเล็กๆ เนี่ยวางไว้บนลิ้น หรือบางทีก็สอดไว้ใต้ลิ้น แล้วก็ปล่อยให้สาร LSD ที่เคลือบอยู่มันค่อยๆ ละลาย แล้วก็ดูดซึมผ่านเยื่อบุในปากเราเข้าไปนะครับ บางคนอาจจะกลืนเลย แต่ส่วนใหญ่จะใช้วิธีอมไว้ครับ มันออกฤทธิ์เร็วกว่า
อ๋อค่ะ อมไว้ใต้ลิ้นให้มันซึมเข้าเส้นเลือด
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ตัวกระดาษสวยๆ เป็นแค่เปลือกนอก ที่สำคัญคือสาร LSD ข้างใน ทีนี้เรามาเจาะลึกตัว LSD กันหน่อยค่ะ ว่ามันคืออะไรกันแน่ LSD นะคะ ชื่อเต็มๆก็ Lysergic Acid Diethylamide เป็นสารสังเคราะห์นะคะ ไม่ใช่สารจากธรรมชาติ ถ้าบริสุทธิ์จริง ๆ มันจะเป็นผลึกไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสเลยค่ะ แต่จุดสำคัญที่สุดคือมันเป็นสารหลอนประสาทหรือ hallucinogen ที่ออกฤทธิ์แรงมากๆ ต่อระบบประสาทส่วนกลาง คือแรงขนาดที่ว่าใช้แค่นิดเดียวจริง ๆ หน่วยเป็นไมโครกรัมคือ1ในล้านส่วนของกรัม ก็ส่งผลกระทบต่อการรับรู้ความคิดเราได้มหาศาลแล้วค่ะ
โอ้โห แรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วมันเข้าไปทำอะไรกับสมองเราครับ ถึงได้มีผลขนาดนั้น
กลไกหลักๆ ของมันนะคะ คือมันจะเข้าไปรบกวนระบบการทำงานของสารสื่อประสาทตัวสำคัญในสมองเรา ชื่อว่าเซโรโทนินค่ะ ปกติเซโรโทนินเนี่ยมันจะคอยควบคุมหลายอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่การรับรู้ทางประสาทสัมผัส อารมณ์ การนอน ความอยากอาหาร หรือแม้แต่ความคิด พอ LSD มันเข้าไปจับกับตัวรับเซโรโทนินในสมองนะคะ มันก็จะไปปั่นป่วนการทำงานปกติของระบบนี้ แบบว่าทำให้มันรวนไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ คือไปกวนระบบเซโรโทนินนี่เองที่เป็นต้นตอของอาการต่าง
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพว่าเซโรโทนินเหมือนตำรวจจราจร คอยควบคุมสัญญาณในสมอง พอ LSD เข้าไป ตำรวจจราจรก็ทำงานเพี้ยนเลยค่ะ สัญญาณต่างๆ ที่ส่งไปมาระหว่างเซลล์ประสาท มันก็เลยสับสนวุ่นวายไปหมด การประมวลผลข้อมูลจากตา หู หรือแม้แต่ความคิด อารมณ์ ความจำ มันก็เลยผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงหมดเลย นี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่มันมีฤทธิ์หลอนประสาทรุนแรง
ครับครับพอเห็นภาพแล้วครับทีนี้ พอสารมันออกฤทธิ์จริง ๆ เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ใช้บ้างครับ ประสบการณ์ที่เขาเรียกว่าทริปเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ค่ะคำว่าทริปหรือการเดินทางเนี่ยเป็นคำที่ใช้อธิบายประสบการณ์ตอนที่อยู่ภายใต้ฤทธิ์ยา ซึ่งมันซับซ้อนแล้วก็หลากหลายมากๆเลยนะคะ ผลกระทบมันมีหลายมิติมากเลยค่ะ เริ่มจากมิติของการรับรู้ก่อนเลย
การรับรู้เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปแบบไหนครับ
เปลี่ยนไปชัดเจนมากค่ะ อย่างแรกเลยคือการเห็นภาพหลอนหรือ visual hallucinations อาจจะเห็นเป็นลายเรขาคณิตเคลื่อนไหวตอนหลับตา หรือเห็นสีสันมันจัดจ้าน เข้มข้นผิดปกติ หรือเห็นของมันบิดเบี้ยว เปลี่ยนรูปทรงไป หรือบางทีก็เห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห
หนัง หรือเกิดภาวะที่เรียกว่า synesthesia คือการรับรู้มันข้ามช่องทางกัน เช่นแบบว่าได้ยินสีหรือเห็นเสียงอะไรแบบนี้ค่ะ
โห ฟังดูเหมือน ระบบการรับรู้มันรวนไปหมดเลยนะครับ แล้วเรื่องเวลากับความคิดล่ะครับ เป็นยังไง
ใช่ค่ะ เรื่องเวลาหรือ time perception ก็มักจะเพี้ยนไปเหมือนกัน อาจจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้ามาก หรือเร็วมากๆ หรือบางทีเหมือนหยุดนิ่งไปเลย ส่วนด้านความคิดก็อาจจะมีไอเดียแปลกๆ ผุดขึ้นมา คิดเชื่อมโยงเรื่องต่างๆ ในแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน หรือรู้สึกเหมือนเข้าใจอะไรบางอย่างลึกซึ้งมากๆ ค่ะ
แล้วด้านอารมณ์ล่ะครับ คงไม่ใช่แค่เห็นภาพแปลกๆอย่างเดียวใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ด้านอารมณ์หรือ emotional shifts นี่ก็สำคัญมาก แล้วก็คาดเดาได้ยากมาก ๆ ด้วย อารมณ์มันสวิงได้เร็วแล้วก็รุนแรงมากค่ะ อาจจะรู้สึกมีความสุขสุด ๆ อิ่มเอมใจ รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง หรือที่เรียกว่า euphoria แต่ในทางกลับกันก็อาจจะดิ่งลงไปสู่ความรู้สึกกลัวสุดขีด วิตกกังวล สับสน หรือหวาดระแวงมาก ๆ ได้เหมือนกัน ไอ้ประสบการณ์ด้านลบที่รุนแรงมากๆเนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกว่า bad trip ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่น่ากลัวมากเลย
Bad trip ครับ แล้วมีผลทางร่างกายที่เห็นได้ชัดๆด้วยไหมครับ นอกจากเรื่องจิตใจการรับรู้พวกนี้
มีค่ะ มีผลทางกายภาพด้วย แม้จะไม่ใช่ผลหลักๆ แต่ก็สังเกตได้ เช่น รูม่านตาจะขยายกว้างเลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นนิดหน่อย ความดันเลือด อัตราการเต้นของหัวใจก็สูงขึ้น เหงื่อออกเยอะ ปากแห้ง คอแห้ง แล้วก็อาจจะนอนไม่หลับในช่วงที่ยายังออกฤทธิ์หรือหลังจากนั้นค่ะ
สรุปคือกระทบหมดเลย ทั้งเห็นภาพ ได้ยินเสียง เวลา ความคิด อารมณ์ แล้วก็ร่างกายด้วย
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่ต้องเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะ คือความไม่แน่นอนของประสบการณ์ทริปเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนใช้แล้วจะเป็นเหมือนกันเป๊ะ ๆ นะคะ แต่ละคนแต่ละครั้งปฏิกิริยาอาจจะต่างกันมาก ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลยค่ะ ทั้งปริมาณยาที่ใช้ สภาพจิตใจอารมณ์ตอนนั้นของผู้ใช้ หรือที่เรียกว่าเซตแล้วก็สภาพแวดล้อมรอบ ๆ ตัวหรือ setting ด้วยค่ะ ปัจจัยพวกนี้มีผลมากเลยว่าจะทริปดีหรือทริปร้าย
อ๋อครับ ปัจจัยเยอะมาก แล้วความที่มันคาดเดาไม่ได้นี่เองที่ทำให้ bad trip มันน่ากังวล ภาวะนี้มันอันตรายแค่ไหนครับ
Bad trip นี่ไม่ใช่แค่รู้สึกแย่แป๊บเดียวนะคะ แต่มันคือภาวะที่อาจจะตกอยู่ในความกลัว ความสับสนอย่างรุนแรงมากๆ อาจจะรู้สึกเหมือนกำลังจะบ้า ควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือระแวงว่ามีคนจะมาทำร้ายอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งในภาวะแบบนั้น การตัดสินใจการกระทำต่างๆ มันผิดเพี้ยนไปหมดเลยค่ะ อาจจะนำไปสู่พฤติกรรมที่อันตรายได้ทั้งกับตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วย
ฟังดูน่ากลัวมากครับ นอกจาก bad trip ที่เกิดตอนใช้แล้ว ยังมีอันตรายหรือความเสี่ยงอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่ข้อมูลบอกไว้
มีค่ะ มีความเสี่ยงสำคัญสำคัญอีกหลายอย่างเลยที่นอกเหนือจาก bad trip แล้วเนี่ย ยังมีผลกระทบที่อาจจะตามมาในระยะยาวด้วยนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
อย่างแรกเลยที่น่ากังวลนะคะ คือภาวะที่เรียกว่า flashbacks หรือชื่อทางการแพทย์คือ HPPD Hallucinogen Persisting Perception Disorder มันคือปรากฏการณ์ที่อยู่ๆ คนที่เคยใช้เนี่ยก็กลับมามีอาการบางอย่างเหมือนตอนใช้ยา เช่น เห็นภาพหลอน เห็นแสงวาบวาบหรือภาพติดตาทั้งๆที่ยาหมดฤทธิ์ไปนานแล้ว อาจจะเป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน หรือเป็นปีเลยก็ได้ค่ะ หลังจากใช้ครั้งสุดท้าย อาการพวกนี้มันเกิดขึ้นมาเองได้ แล้วก็รบกวนชีวิตประจำวันมากๆค่ะ
โอ้เหมือนอาการมันย้อนกลับมาได้เอง ถึงแม้จะเลิกใช้ไปแล้ว
ใช่ค่ะ คล้ายๆ แบบนั้นเลย เป็นผลระยะยาวที่น่ากลัวเหมือนกันค่ะ อีกอย่างคือความเสี่ยงเรื่องการกระตุ้น หรือทำให้อาการป่วยทางจิตเวชแย่ลง โดยเฉพาะในคนที่อาจจะมีแนวโน้ม หรือมีความเปราะบางทางจิตใจอยู่แล้ว เช่น มีประวัติส่วนตัว หรือคนในครอบครัวเป็นโรคจิตเภท ซึมเศร้า หรือพวกโรควิตกกังวลต่างๆ การใช้ LSD เนี่ยอาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้อาการเหล่านี้มันแสดงออกมาครั้งแรก หรือถ้าเป็นอยู่แล้วก็อาจจะทำให้อาการมันรุนแรงขึ้นได้ค่ะ
หมายถึงว่า ถ้ามีเชื้ออยู่แล้ว มันอาจจะไปปลุกให้กำเริบขึ้นมา
มีเป็นไปได้ค่ะ ตามข้อมูลนะคะ ถือเป็นความเสี่ยงสำคัญเลยสำหรับคนที่มีปัจจัยเสี่ยง นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องที่อันตรายมาก แล้วก็คนมักจะไม่ค่อยนึกถึง คืออันตรายจากสารปนเปื้อนค่ะ
สารปนเปื้อน หมายความว่า ในแสตมป์เมาเนี่ยไม่ได้มีแค่ LSD อย่างเดียวเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือเนื่องจากมันเป็นยาเสพติดที่ผลิตกันเองขายกันเองแบบผิดกฎหมาย มันเลยไม่มีการควบคุมคุณภาพอะไรเลยทำให้เสี่ยงมากที่จะมีสารอันตรายอื่น ๆ ปนเข้ามาหรือบางทีแย่กว่านั้น คือใส่สารอื่นมาแทน LSD เลยโดยที่เราไม่รู้ตัว ตัวอย่างที่น่ากังวลมาก ๆ ที่มีข้อมูลพูดถึงคือสารกลุ่ม NBOME หรือ NBOMe นะคะ เป็นสารหลอนประสาทสังเคราะห์อีกตัวที่บางทีก็เอามาทำเป็นสแตมป์ขายเหมือน LSD เลย แต่ว่า NBOME เนี่ยมันมีฤทธิ์แรงกว่า แล้วก็เป็นพิษมากกว่า LSD มาก เคยมีรายงานคนเสียชีวิตจากการใช้ NBOME เกินขนาด เพราะคิดว่าเป็น LSD หรือไม่รู้ปริมาณที่แท้จริงค่ะ
โห อันตรายซ้ำซ้อนเลยนะครับ คือไม่รู้ว่าได้สารอะไรมาแล้วก็ไม่รู้ปริมาณด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้เลยจริง ๆสำหรับผู้ใช้ในตลาดมืด แล้วก็สุดท้ายนะคะ ความเสี่ยงที่ชัดเจนมากๆ ก็คือ ความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุค่ะ คือพอการรับรู้ความเป็นจริงมันเพี้ยนไปหมด ทั้งภาพ เสียง ระยะทาง การตัดสินใจ มันก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงสูงขึ้นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบนถนน การตกจากที่สูง หรือแม้แต่ทำกิจกรรมธรรมดาธรรมดาก็อาจจะอันตรายได้
ครับ ฟังดูแล้วความเสี่ยงมันรอบด้านกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ จากตอนแรกที่เห็นแค่เป็นกระดาษแผ่นเล็ก
ใช่ค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ จะเห็นเลยว่าผลกระทบกับอันตรายของ LSD ที่มาในรูปแสตมป์เมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องประสบการณ์แปลกๆ ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่มันมีมิติของความเสี่ยงที่ลึกซึ้ง แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบระยะยาวได้จริง
หมายถึงผลทางจิตใจที่อาจจะเรื้อรัง
ๆ ถูกต้องค่ะ อย่างภาวะ flashbacks หรือ SPPD ที่เล่าไป มันรบกวนชีวิตได้นานเลยนะคะ หลังเลิกใช้ไปแล้ว ส่วนการไปกระตุ้นโรคทางจิตเวชเนี่ย ก็อาจจะนำไปสู่ภาวะป่วยที่ต้องรักษาต่อเนื่องยาวนาน กลายเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตได้เลยค่ะ พวกนี้คือผลกระทบทางใจที่อาจจะไม่ใช่แค่ชั่วคราว
แล้วเรื่องสารปนเปื้อนล่ะครับ อันนี้น่าจะควบคุมยากสุดเลยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันตรายจากสารปนเปื้อน หรือการโดนหลอกขายสารตัวอื่นเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็น่ากังวลมากในวงจรยาเสพติดผิดกฎหมาย ผู้ใช้แทบไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าที่ได้มามันคืออะไรกันแน่ บริสุทธิ์แค่ไหน ปริมาณเท่าไหร่ มีสารพิษอื่นปนอยู่ไหม ซึ่งมันเพิ่มความเสี่ยงแบบสุ่มเข้าไปอีกเยอะเลยค่ะ กรณี NBOM ที่เอามาแทน LSD เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก เพราะพิษวิทยาผลกระทบมันต่างจาก LSD เยอะ แล้วก็อาจจะถึงตายได้ง่ายกว่าด้วยค่ะ
ครับ แล้วความเชื่อมโยงที่ชัดๆ เลยระหว่างการรับรู้ที่เปลี่ยนไปกับอันตรายในโลกจริงๆล่ะครับ
จุดนี้สำคัญมากค่ะ การที่สมองเราประมวลผลความเป็นจริงผิดเพี้ยนไป ไม่ว่าจะเห็นภาพหลอนได้ยินเสียงแปลกๆ กะระยะทางผิด ตัดสินใจไม่สมเหตุสมผล มันส่งผลโดยตรงเลยค่ะ กับการปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกอย่างเลี่ยงไม่ได้ การกระทำที่ปกติอาจจะดูไม่อันตราย เช่น การเดินข้ามถนน การใช้เครื่องจักร หรือแม้แต่อยู่ในที่สูงๆเนี่ย อาจจะกลายเป็นหายนะได้เลยเมื่ออยู่ภายใต้ฤทธิ์ยา การประเมินสถานการณ์ผิดไปนิดเดียว อาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุรุนแรงที่กระทบทั้งชีวิตตัวเองแล้วก็คนอื่นได้เลยค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพแสตมป์เมาต่างไปจากเดิมเยอะเลยนะครับ จากตอนแรกที่เราพูดถึงแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นกระดาษสวยๆ แผ่นเล็กๆ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า แก่นแท้ของมันคือ LSD สารหลอนประสาทที่แรงมาก ที่ทำให้การรับรู้อารมณ์ ร่างกาย เปลี่ยนแปลงไปแบบคาดเดาไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็สิ่งที่ต้องย้ำเลยคือ ความเสี่ยงร้ายแรงที่มันมาพร้อมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์เลวร้ายหรือ bad trips ที่อาจจะอันตรายควบคุมไม่ได้ หรือโอกาสที่จะเกิดปัญหาสุขภาพจิตระยะยาว อย่าง flashbacks หรือการไปกระตุ้นโรคทางจิตเดิมที่มีอยู่ แล้วก็อันตรายที่มองไม่เห็นจากสารปนเปื้อนในยาที่ผลิตกันเองแบบผิดกฎหมาย และแน่นอน ความเสี่ยงสูงมากๆ ที่จะเกิดอุบัติเหตุรุนแรง โดยรวมแล้วนะคะ ข้อมูลทั้งหมดมันชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า นี่คือสารเสพติดที่ผิดกฎหมาย แล้วก็อันตรายสูงมาก ส่งผลกระทบแรงทั้งต่อสุขภาพกายสุขภาพจิต และผลกระทบพวกนั้นก็อาจจะอยู่กับเรานานกว่าที่คิดค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลที่เจาะลึกมาก ๆ เลยครับทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ชัดเจนขึ้นจริง ๆ มันก็น่าสนใจนะครับที่เราเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ แสตมป์เมา ที่อาจจะดู ไม่มีพิษภัย หรือบางทีอาจจะดูน่าดึงดูดใจด้วยซ้ำจากลวดลายสีสันต่างๆ แต่พอเราเจาะลึกลงไป กลับเจอความจริงของสารอันตราย ที่มันส่งผลกระทบต่อแก่นกลางของการรับรู้ความเป็นจริงของเราอย่างรุนแรง แล้วก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงมากมาย มันก็ ชวนให้คิดต่อนะครับว่าในโลกเราเนี่ยมีอะไรอีกบ้างที่ภายนอกอาจจะดูดีสวยงาม หรือดูไม่น่ากลัว แต่กลับซ่อนอันตรายหรือความจริงที่ซับซ้อนกว่านั้นไว้ข้างใน อันนี้ก็คงเป็นคำถามที่ รอแต่ละคนต้องลองนำกลับไปคิด แล้วก็สำรวจกันต่อเองแล้วล่ะครับ